ค่ะ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้สาวต่ายก็มาเก็บเห็ดที่สันเขื่อนนะจ๊ะ เขื่อนปากมูลอุบลราชธานีนะคะ ยังอยู่ที่บ้านเกิดสาวต่ายนะจ๊ะ อันนี้สาวต่ายก็เก็บมาแน่ละจ้ะพี่น้อง อันนี้เห็ดหาดเด้อจ้ะ อันนี้เห็ดถ่านเลือด อันนี้เห็ดถ่านเลือดจ้ะพี่น้อง ไปกันต่อเลยจ้ะพี่น้องจ้า สิแม่นไก่เขี่ย กอแดง ดอกนึงพี่น้อง เห็ดข่าพี่น้อง สาวต่ายจะไปนึ่งจิ้มน้ำพริกจ้ะ แซ่บ
เห็ดหาดครับ เห็ดเผิ้งพี่น้อง เด้อพี่น้อง ออนซอนเห็ดถ่านครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ครับ เดี๋ยวไปให้สาวต่ายมันตัดขาครับ โอ้ เบิ่งติล่ะพี่น้อง เห็ดถ่านเลือด
มันหมานจ้ะพี่น้อง
อู้ ละโงกขาว งามจนว่าเนาะ
มาเด้อ ผู้ใดสิมาเก็บเห็ด พิกัดสันเขื่อนเด้อจ้ะ อุบลราชธานี ไป พี่น้องจ้า สาวต่ายมัก อู้ ตายตายตาย อื่นมื้อหื้อสาวต่ายสิมาใหม่อยู่ เอาดอกนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ต้นก็สิปลูกไว้ก่อนเด้อ เห็ดถ่านจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย
ดอกใหญ่ดอกมีมาโล
มันอัน สาวต่ายสิไปนึ่งจ้ำน้ำพริกเด้อพี่น้อง
พี่น้อง เป็นเห็ดเผิ้งเหลืองครับพี่น้อง โอ้ อุ้ย เอาแล้ว ปล่อยไปเสียไป
จุ่มเห็ดไข่พี่น้อง
คือฮอดอยู่บ้านเด้เนาะ
โอ้ย อยู่บ้านบ่ได้เล่มจังซี่แล้ว
<laughs>
งามคักพี่น้องจ๋า เห็ดกอเขียวค่ะ
ดอกใหญ่ยินว่าเนาะ
ดอกใหญ่ แกงแซ่บเด้พี่น้อง บ่ขมเด้จ้ะ กอเขียวจ้ะ
นำมาเบิ่งทางพี้ครับพี่น้อง ตามมาดูกันเลย
ลอดสายตาเขา เขาเก็บอันเห็ดเบื่อกองถิ่มเป็นถุง ดอกน้อยกำลังขึ้น หนอนกินพี่น้องเหลือครึ่งหนึ่ง ดอกยังแข็งดี
โอ้ โขดหินบางอย่างใหญ่เลยว่ะ
ปลาเป็นตาเห็ดปวกออกแถวๆนี้ โอ้ย ดอกแข็งหลาย เลิศเลิศ
เห็ดขาวครับ ดอกแข็งดีจังว่ะ
สวยค่ะ สองดอก พุ่นดอกหนึ่งพี่น้องไปเบิ่ง โอ้ย ดอกแข็งดีขนาด ดอกแข็งโป๊กเลย เห็ดลังเลจ้า โอ้ เห็ดเผิ้งแซ่บ บานเสยเนาะ
เห็ดลังแหล่ครับ เห็ดลังแหล่อีกแล้วครับพี่น้อง
ทำความเข้าใจนะคะ เห็ดเผิ้งตองสาดเด้อนี่พี่น้อง แซ่บแท้ๆนี่ หวานค่ะ แกงมื่นลุยๆ วอน เห็ดแดง ไปเล้าขามา เห็ดแดง เห็ดเผิ้งตองสาดพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ ของแท้และแน่นอน แซ่บจ้ะ ลักษณะคือเห็ดเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ ชิมแล้วจะติดใจ เห็ดแป้งจ้ะพี่น้อง อร่อย กำลังงามพี่น้อง โอ้ จุลุอยู่ หลังแหล่ รังงาม เหลือตาเขาคือ หน่อยหลายเขาบ่เอา ไป โอ้ กำลังงามเลยพี่น้องจ้า เป็นหลังแรก โอ้ แซ่บคือกัน ตัวนี้ ไปก้อยก็แซ่บ โอ้ย พี่น้อง ของแซ่บตัวนี้ บ่จักของแซ่บเนาะพี่น้อง ตัวนี้คือเป็นสิ ตัวนี้บ่เอาดอก
มันเฒ่าบ่
มันขึ้นรา ใส่ เห็ดเผิ้งเหลืองจ้า โอ้ย สมัยอยากได้หลายๆ แท้พี่น้อง
ใส่ไปก้อย
ก้อยแซ่บเด้อจ้าพี่น้อง เห็ดเผิ้งเหลือง ล้างๆ ต้ม ก้อย เผิ้งเขาพี่น้องจ้า อู้ งามดี งามอีหลี มีดอกเดียว ดอกเห็ดถ่านใหญ่พี่น้องจ๋า โอ้ย
อุ้ย ฝนก็มาพี่น้องบาดนี่
ไป เอาอีกแล้วเร็วๆ ฟ้าว
ๆ ฝน ฝนพี่น้อง ฝน สาบ่ได้เด้อครับ อุ้ย ตัวดอกใหญ่ๆ ครับ อุ้ย อย่า
ไปนึ่งจิ้มน้ำพริก
พี่ละพี่น้อง มาแล้ว
นึ่งจิ้มน้ำพริกแซ่บเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดถ่าน ถ่านใหญ่
อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
เนาะ เพ้อเวอร์ค่ะว่าพี่น้อง
โอ้ เอ้ย มีแต่ดอกซ้ำสวยพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาหา แซ่บอยู่ คันแม่นนึ่งจิ้มมะพริก นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง
โอ้ย พี่ดอกหนึ่ง
ทันได้เคลียร์อยู่พี่น้อง ฝนมาแล้ว ทันได้เคลียร์อยู่
เอา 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 เบรกซะก่อนตอนนี้ เด้อครับพี่น้อง ตอนนี้ยืนหลบฝนอยู่ในฮ่มเลยนี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ย เบิ่งติล่ะ สิเต็มตาเลยเนี่ย เบิ่งติล่ะพี่น้อง โอ้ย
พ้อของใหญ่
เบิ่งเด้อครับพี่น้อง เห็ดถ่านมีแต่ดอกใหญ่ๆ เด้อพี่น้องเอ้ย
เหยียบมันพี่น้อง
เบิ่งติล่ะพี่น้อง
คุณตี ก็ทรายเอาคือเก่าจ้ะ จะไปนึ่งเนาะจ้ะ นึ่งกับน้ำจิ้ม เฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆ ค่ะ เด้อ ผู้ใดมักกินเห็ดถ่าน มาเก็บเอาเด้อ จะแม่นคัก จะแม่นแหน่
บ่แม่นดอกน้อยเด้พี่น้อง เบิ่งติล่ะ ดอกส่ำจานมันเด้เนี่ย
ส่ำจาน
ว้าย เห็นบ่มานี่
ดอกเห็ดเผิ้งแซ่บตัวนี้ เผิ้งส้ม เห็ดเผิ้งโมงเพิ่นเอิ้น
เบิ่งติล่ะพี่น้องเอ้ย
จูมมันเลยพี่น้อง
ขนาดจูมมันส่ำนี่ครับ
จูมมันเลยนี่
อันนี้มาเบิ่งดอกบานมันมานี่ นี่ครับดอกบาน โอ้ย พี่น้องเอ้ย ใหญ่อีหลีครับ
โอ้ย
เบิ่งติล่ะ
เอ้ย ยังบานใหม่ๆ อยู่เด้พี่น้อง มันเฒ่าเด้อนี่ โอ้ย อ้า พี่น้อง เห็ดถ่านใหญ่ ใหญ่อีหลี เป็นเหง้าอยู่พี่น้อง เห็ดถ่านบ้านนี่ เห็ดถ่านเลือด บางคนเพิ่นก็บ่มักพี่น้อง แต่ว่าสาวต่ายว่ามันหวานเด้อ ลองกินเบิ่งเด้อ จิ้มน้ำพริก แซ่บ
เต็มกะต่าปูลู่เลยครับ
กรอบๆ แน่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดถ่านมาเด้อบัดนี้ เต็มกะต่าปูลู่ อันใดกินได้เอาเบิดจ้า บ่ติบ่หิ ของปีละเทื่อ
อันนั้นก่อนก็ได้
ของธรรมชาติปีละครั้งนะจ๊ะ บ่ติบ่หิเด้อพี่น้องเด้อ กินได้กินเบิดจ้ะ แนวเฮาสร้างเองปั้นเองบ่เป็นเนาะ พี่น้องเนาะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่แม่นน้อยๆ เด้นี่
กินบ่เบิดเฮาก็แบ่งปันจ้ะ ปัน
แจกพี่แจกน้องครับ
แจกพี่แจกน้อง ผู้ใด
บ่แม่นว่ากินผู้เดียว
ผู้ใดเพิ่นมาบ่ได้เนาะ
บ่แม่นกินบ่เบิดสิเอาไปถิ่มบ่แม่นนะครับ แจกพี่แจกน้องครับ
เผื่อแผ่ผู้เฒ่ามักแท้เด้พี่น้อง เห็ดถ่านเลือด โอ้ ของดำของใหญ่แท้เนาะบัดนี้เนาะ
หลายโลเว้ย บ่แม่น นี่เด้อพี่น้องนี่ ผมเคลียร์แตกอยู่หม่องหนึ่ง โอ้ย
โอ้ย ดอกใหญ่ดอกหนาดีหลาย คน
เบิ่งพี่น้อง
เห็ดไข่ กินบ่เป็นก็ไปเตะมันกินเนาะคนเนาะ ฝนลงเม็ดละพี่น้อง เห็ดหลังแหล่พี่น้อง ตองเพิ่งๆ ว่าแม่นอยู่ เก็บพี่น้องเก็บ มาเด้อพี่น้องเก็บเห็ดเด้อจ้า พิกัดสันเขื่อนอุบลนะจ๊ะ คือก้อยใช่กัน เอ้ย ดีเป็นหยังค่ะ ค่ะพี่น้อง ฝนหย่อย
ฝนก็ตกก็ฝนพี่น้องเอ้ย
ไป เห็ดไข่พี่น้องจ๋า
ดอกส่ำจาน
งามเนาะ
ก็ไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นป่น
โอ้ มักขนาด หลายๆ จูมอยู่ มันออกแต่ในโพน แถวนี้เห็ดไข่ออกแต่ในโพน บ้านเฮาละออกสู่หม่องสู่บ่อนสู่แจค่ะ งามบ่พี่น้อง โอ้ สวย สวยแฮง บานใหม่ๆ เลยจ้ะ ค่ะพี่น้อง นี่ก็คือเห็ดของเฮาเนาะค่ะ ข้างล่างก็เป็นเห็ดผึ้ง เห็ดหลังแหล่นี่ล่ะพี่น้อง เห็ดไข่ กะ อันนี้กะมาได้หมู่หนึ่งหว่างหั้นนี่ โอ้ย ม่วนหลายพี่น้อง มีแต่ดอกส่ำถ้วยส่ำจาน ผู้เฒ่าเพิ่นมักนึ่งเนาะจ้ะ สาวต่ายก็สิเอาไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นนึ่ง โอเคค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยค่ะ เฮียโอ channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย